สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะวันนี้เราผัดเปรี้ยวหวานนะคะ ผัดเปรี้ยวหวานนะคะ เมนูแนะนำนะคะก็จะมี เนื้อ เราใช้หมูยอนะคะผัดแล้วก็มีแตงกวามีเห็ดมีมะเขือเทศนะคะ กับเครื่องปรุงรสนะคะ ให้มีรสหวานหวานเปรี้ยวนิดนึงนะคะผัดเปรี้ยวหวานนะคะ นี่นะคะ ผัดให้เขาสุกเลยนะคะ อันนี้เมนูผัดเปรี้ยวหวานนะคะ เมนูแนะนำของเราก็เมนูผัดเปรี้ยวหวานนะคะวัตถุดิบมีนะคะมีหมูยอ แตงกวา เห็ด มะเขือเทศเครื่องปรุงรสนะคะ ใส่ลงไปให้มีรส เปรี้ยวกับหวานนิดหน่อยนะคะเขาเรียกว่าเปรี้ยวหวานจ้ะ ค่ะมีกระเทียมน้ำปลาน้ำตาลทรายไปหน่อยนึงนะคะ อันนี้เราก็ผัดเราใส่ปรุงไปหมดแล้วนะคะ นี่เรารอให้เขาให้เดือด ให้เขาร้อนๆเลยจ้ะ จะได้สุกง่ายๆต้องรอให้เขาร้อนเลยค่ะ เมนูของเราก็เป็นเมนูแนะนำแต่ละวันว่าวันนี้เมนูเราจะทำอะไรนะคะ แล้วพรุ่งนี้เมนูเราจะทำอะไรแต่วันนี้เราเมนูเราผัดเปรี้ยวหวานนะคะ หมูยอนะคะวัตถุดิบขออีกครั้งนะคะ1หมูยอนะคะแตงกวาเห็ดกระเทียมนะคะมะเขือเทศเครื่องปรุงรสน้ำปลาน้ำตาลทรายนะคะ ใส่น้ำส้มนิดนึงนะคะเพื่อให้มีความเปรี้ยวหวานไม่งั้นก็เราก็ใส่น้ำมะนาวก็ได้นะคะ อันนี้เป็นหมูยอนะคะ หมูยอ ผัดเปรี้ยวหวานจ้าเปรี้ยวหวาน นะคะว่าก็ไม่ยากไม่ง่ายนะคะผัดเปรี้ยวหวานนะคะ ธรรมดาธรรมดานะคะ ให้ร้อนๆนะคะ ให้รสชาติกลมกล่อมนะคะ ถ้าไม่มีน้ำส้มก็ ใส่ น้ำมะนาวนะเหยาะลงไปให้ออกรสเปรี้ยวหน่อยนะคะแล้วแต่สูตรแต่ละคนนะคะจะทำแบบไหนนะ นี่ค่ะ เราแค่บอกว่าเราทำแล้วเราจะมาบอกเครื่องปรุงว่าเราใส่อะไรบ้างนะคะ โอ้ฝนตกแรงมากเลยนะคะ ข้างบนนี้นะคะ ฝนตกแรงนะคะ แรงแรงเลยแหละ นี่ค่ะ อันนี้สด นะคะ ให้ร้อนๆนะคะ ร้อนเลย ฝนจะชอบตกเวลาเย็นค่ะ ปิดแก๊สเลยนะคะ ค่ะ เมนูของเราก็เป็นเมนูแนะนำนะคะ ก็บอกวิธีนะคะ ว่าเครื่องปรุงรสเราใส่อะไรบ้างบอกไปแล้วนะคะ อันนี้เราตักเสิร์ฟนะคะ ใส่จานค่ะ เราใส่หมูยอนะคะ ค่ะ ใส่หมูยอเลยจ้ะ ผัดเปรี้ยวหวานนะคะ ผัดเปรี้ยวหวานนะคะ นี่นะคะ มีเห็ดด้วยนะคะ อันนี้ของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะ ผัดเปรี้ยวหวานนะคะ ก็เป็นคลิปสั้นๆเล็กๆน้อยๆนะคะ ก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมคลิปนี้นะคะ จงมีสิ่งดีๆนะคะ เข้ามาในชีวิต เดินทางไปไหนขอให้ปลอดภัย แคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวง บุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ สาธุค่ะ บ๊ายบายไปแล้วค่ะ ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะ